สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง สาม กับ หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม ห้า แล้วก็แปด สาม หนึ่งเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สาม สาม แปด แปด หก หก แปด เนาะ นี่ ดูนี่ จับคู่เอาอย่างนี้นี่ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม แปด ห้า สาม แปด สาม หก ห้า โชคดีทุกคนค่ะ ต่อไปลาวสามัคคี ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด หก ห้า เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด ห้า จับคู่ก็ห้า หก หก ห้า ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า หก เก้า เก้า หก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะนี่ ถ้ามันไม่สลับกันออกเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ปกติมันมีหลายสูตรเด้อ หลายสูตรหลายแนวทางเนาะ วันนี้ทำแค่ขนาดย่อมรวดเร็ว นี่ จับซื้อเอานี่ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ